ก๊อฟลอง quiz ครับ quiz ที่มาทายหนังแล้วก็ซีรีส์กันครับผมแต่วันนี้ขอนอกใจนิดนึงพาไปฮะทาย quiz เกี่ยวกับช่องช่องหนึ่งครับช่องแอบแดงที่คนแทบสิงสถิตอยู่เป็นล้านล้านคนแล้วฮะกับช่องของคัลแลนนะครับผมช่องไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวที่แบบว่าจึ้งมากครับผมคนดูเยอะมากล้าน up ทุกคลิปเลยทีเดียวครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ครับจะให้มาถ่ายกันว่าภาพที่เห็นนี้ครับเป็นภาพของคุณคัลแลนหรือคนที่เกี่ยวข้องครับไปเที่ยวที่จังหวัดอะไรครับมาแล้วครับผมอ่ะตอบได้ไหมที่ไหนบ้างจากสี่ภาพนี้ครับผม ใครคิดว่าเออชอบช่วงนี้เพราะอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกได้นะอยากรู้เหมือนกันส่วนตัวก็เริ่มตกแล้วฮะ <laughs> ลองดูกันครับว่าตอบได้ไหมกับสี่ภาพนี้ครับ แล้วก็แล้วก็ แล้วก็หมดเวลาครับเดี๋ยวมาเฉลยกันเลยครับ ภาพแรกครับเป็นภาพที่คัลแลนนะครับผมไปที่ราชบุรีนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าตอนดูไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับที่จะบอกว่าของที่นั่นแพงมากแล้วคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าแกที่นั่นอย่าไปเลยดีกว่าเนาะ
สวัสดีครับ โอ้กลัว น่าน่าน่ารักครับ โอเค ครับ บายบาย จบกัน บายบาย ช่วยครับ
ภาพที่สองครับเป็นภาพที่คัลแลนไปที่ไหนฮะคำตอบคือนครนายกนะครับผมนางจะไปเที่ยวเขื่อนนะและแบบว่าเป็น part ที่แบบว่านางไปพักเพราะว่าตอนนั้นฝนตกแล้วไปเจอกับร้านขายอาหารแต่ว่าตอนนั้นอาหารหมดอีกก็เลยกินมาม่าแทนแต่ป้าขายอาหารคือแบบน่ารักใจดีมากเลยเป็นการดูคลิปที่ happy มากๆเลยครับแถมไปคนเดียวด้วยนะ
ไม่มีข้าวเนื้อกินมาม่าได้ครับ
มาม่า
ครับมาม่าอันนี้ครับ
หมูสับเนาะ
ครับ อันนี้ด้วยครับ
นั่งตรงนั้นเลย
อันนี้
มันเละจนมันเตี้ยลูก
อ่าไม่ใช่อันนี้อ่า คุณครับนี่ครับกินมาม่านิดหน่อยก่อนเร็วจะขึ้นเป็นครับ
ภาพที่สามครับคัลแลนไปที่ไหนฮะ คำตอบคือ สมุทรสงครามนะความจริงคลิปนี้ครับปกคลิปเขียนว่าเพชรบุรีครับซึ่งเป็นปลายทางแต่ว่ามันไกลอ่ะก็พักเบรกหน่อยนะไปกับพี่จองสองคนครับก็เลยไปจบกันที่สมุทรสงครามที่ตลาดร่มหุบครับเลยจะบอกว่าเจ๊ขายนะมะพร้าวคนนี้แบบลีลานี่เด็ดมากเลยเป็นอะไรที่สนุกมากเลยสำหรับคลิปนี้ครับ
มีมะพร้าวสด ยี่สิบบาทเองเหรอ ทำไมถึงรักที่นี่
ยาวมายาวมาจ้า Welcome จ้า welcome one
วันค่ะ
โอเคมา
โอเคมากครับ
เฮ้ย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 ชาชาเฮ้ย give me five เออแทมแทมแทม เออ Thank you ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
และภาพสุดท้ายครับ ภาพนี้เป็นคลิปที่หิวใจตัวเองที่สุดเลยครับ นี่คือที่ไหนครับ คำตอบคือพัทลุงเนี่ยผมเป็นพาที่คัลแลนก็ยังไปคนเดียวอยู่ครับ แต่ว่าตอนไปถึงเนี่ยครับนั่งรถไฟตัวนอนไปเขามีแบบว่าสาวคนหนึ่งครับมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนไกด์เป็นเหมือนคนพาเที่ยวให้ด้วยแกแล้วเขาไม่คิดเงินคัลแลนสักบาทเป็นอะไรที่แบบเป็นการดูคลิปที่แบบเออแกในประเทศไทยยังมีคนแบบนี้อยู่เหรอเนี่ยคือแบบสุดยอดอะคือแบบ คลิปนี้แบบต้องล้านวิวนะให้เห็นว่าเออคนไทยก็เป็นคนใจดี และก็เป็นประเทศที่น่าติดตามมากๆเลย แล้วก็อีกฝ่ายนิดนึงคือ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะฮะคุณคัลแลนหรือพี่จองหรือใครก็ตามก็ให้ไปดูได้ครับที่ช่องแอปสีแดงช่องจริงนะเพราะว่ายอดวิวการดูก็จะเป็นเงินสนับสนุนให้เขาเช่นกันครับ
โอ้ต้องถ่ายรูปที่นี่สวยมาก โอ้
เอาไปทำกับข้าวได้
อันนี้กินได้ใช่ไหมครับ
ได้ ได้กินได้
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
เดี๋ยวจอได้เดี๋ยวจอได้ ไอ้ก็เด็กก็จบ นั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่นี่
เอาเลย
อ๋อ จะให้ พี่จองหรือคอบี้